สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการทมอนทมอนนะครับ อยู่ในไหนครับ อี พี สาม นะครับ ผมก็ได้ตกแต่งบ้านไปนะครับ จนได้ ข้าวครับไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ทำฟาร์มวัวครับ ทำฟาร์มวัวแล้วไม่ใช่แค่วัว
ฟาร์มฟาฟาร์มไก่ด้วยครับ
นี่ครับ ฟาร์มไก่ก็อยู่หลังบ้านนะครับ เต็มเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
สาเหตุ
ผมก็ได้เอาปลูกต้นไม้เยอะแยะไว้ในบ้านนะครับ แล้ว อี พี สาม นี้ ผมจะมาทำชั้นสองของบ้านกันนะครับ
ต้องใช้กระจกใช่ไหมครับ
ใช่สิครับกระจกอยู่ในหีบนะครับ
ครับ ผมซื้อมาครับ
คุณเอากระจกไปยังครับ
ผมยังไม่ได้เอาเลยครับ
โอเคครับ ผมเอาไปเองครับ
ครับ
โอ้ย
ผมตกลงกับคุณโตมอนครับ
อืม
ผมจะนอนชั้นสอง คุณโตมอนจะนอนชั้นหนึ่งครับ
โอเคครับ คุณเตียครับ คุณอยู่ไหนครับ
ไม่เห็นผมจริงเหรอ
ช่วยกันต่อบ้านนะครับ บ้านเราไม่ต้องทำใหญ่โตอลังการนะครับ อ้าว แป๊บครับ เราต้องตอบอีกชั้นหนึ่งครับ
เราต้องการ ไปเนเตอร์ เนเธอร์
อุ้ย ต่อหน้าต่อตาครับ ไม่รู้ไม่ชี้ครับ
เฮ้ย ทำไมผมตาย คุณจะเอาของผม
ไม่ได้เอาครับ ผมไม่ได้คิดอะไรจริงๆเลย มันมีตกไปที่ฟาร์มไก่ด้วยครับ
เลเวลครับ อ๋อ ไม่ใช่เลเวล หนึ่ง สอง แล้วไข่ไก่มาฟรีนะครับ
คุณมีไก่ออกไหมครับ
ออกครับ
ฆ่าเลยครับ
เชื่อ ต้องให้มันผสมพันธุ์กันน่ะ
อุ้ยเจ็บครับ
แล้ววันนี้ผมก็อึดกว่าคนคุณโตมอน ข้างหนึ่งครับ
อึดตรงไหน อ๋อ ไอ้นั่นเองนี่ครับ
ครับ
คุณเตียครับ
ครับ
คุณอยากได้บ้านเอ้ยได้กระจกเยอะๆไหมครับ
อยาก ครับ
เดี๋ยวผมจะทำบ้านคุณให้มีกระจกเยอะๆเองครับ
เอ้า แล้วไม้ผมอ่ะทำไมจากเลเวลสามเป็นเลเวลสองอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เลเวลคุณก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย
ก็ผมไม่ได้เก็บไงครับ ผมยืนอยู่ข้างบน ถ้าคุณตายเลเวลมันจะลดเยอะเลยครับ
เหรอ
อุ้ยอีกแล้วคุณชอบมาบังผม
หลังคาผมอ่ะหมดแล้ว
เดี๋ยวไปตัดไม้ใกล้ๆบ้านก็ได้ครับ
ครับ
อุตส่าห์ทำไม้ ไว้แล้วนี่นะ
เดี๋ยวผมจะนอนชั้นสอง
ไม่ต้องครับ ผมรู้แล้ว เอาไม้จากนี่ดีกว่าครับ ตัดเฉาะออกมาเลยครับ
คุณครับผมนอนชั้นสองครับ
เฮ้ย กดผิดครับ กดกระโดดครับ ไม่มีไม้ตกนะครับ อุ๊ย วางผิดบล็อกครับ โอ้โห สวยแล้วไงครับ ชั้นสองเราเรานอนชั้นแรกเหมือนเดิมดีกว่าไหมครับ ผมคิดถึงคุณอะ
อ๋อ
เดี๋ยวชั้นสองเราทำ คุณหนีคุณมันคุณหนีผมมานอนอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
โอเคครับ ไม่ว่าเลยครับ คิดถึงคุณอะ คิดถึงมากเลยด้วย
ครับ
ผมนอนชั้นแรกผมกลัวซอมบี้จะมาฆ่าผม
อ้าวคิดถึงพอเรื่องนั้น
ใช่ครับ ถ้าตายจะได้ตายด้วยกันครับ
อ้าว งั้นผมไม่ไปกับคุณละ
อ้าว เป็นเพื่อนตายกันไงครับ โอ้ ทุบ ทุบเลยครับ เดี๋ยวต้องหากระจกเพิ่มครับ part นี้เราจะมาทำบ้านกันให้มีมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาทรายแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย อุ้ย อ้าว ที่ขุดผมหายครับ
อ๋อผมเอาครับ
อ้าว
เนี่ยที่ขุดดินเหรอครับ
ไม่ต้องแล้วครับ
หรือที่ขุดหิน ที่ขุดหินนะครับ
หมายถึงที่ขุดไอ้พวกบล็อกดินอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมไม่ได้หมายถึงที่ขุดหินอะไรอย่างนั้นครับ
ผมเอา
เดี๋ยวผมไปหาทรายมาแป๊บนึงครับ เพื่อสร้างบ้านครับ โนฟัน เออ ทุบไม่ได้ครับ ทุบยากมากเลยครับ เกมของผมอยากถีบจริงๆครับ บอกตรงๆเลยอยากถีบมากเลยครับ กลับบ้านนะครับ เฮ้ย เป็นหวัด คุณทำอะไรเนี่ย ทำอะไรครับ
คีทีครับ
ให้มันกลับกลายเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ครับ
เอ้าทำไมอ่ะคุณออกจากหน้าล่ะ
ไม่ชอบครับ
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
ทำไงให้มันเหมือนเดิมครับ ด่วนเลยครับ
เฮ้ยอะไร
เร็วครับ ผมไม่ชอบพื้นแบบนี้ครับ
อะไรคุณ
ไม่ได้มีอะไรนี่ครับ มันไส้ไก่ครับ เอ้ย ปลาใส่ไก่เลยครับ <laughs> ใกล้มืดแล้วนี่นะ
ครับ
เร็วครับ รีบๆทำภารกิจของคุณรีบเสร็จ แล้วก็รีบเข้าบ้านครับ เพราะเขาเป็นห่วงนะตัวเอง
ผมไม่เป็นห่วงคุณ
อ้าว หมดกัน
หมดเลย
ความ ความรักเราสองคนมันจบกันเท่านี้
คุณเป็นผู้ชายหรือกระเทย
ผมไม่อยากห่างคุณเลย
เป็นผู้ชายหรือกระเทย
อ้าว อ้าว คุณ มากล่าวหากันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เอาคุณบอกแบบนี้อยากจะเป็นผู้หญิง
ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะ
เป็นกระเทย
ไม่ใช่นะครับ
ทอม
ไม่ใช่
ผู้ชาย
ถ้าชายแท้ไม่ใช่แย้แน่นอนครับ
ผู้หญิง
ไม่ใช่
กายแท้แกแก้ก่อนไม่เป็นไรผมอยู่คนเดียวได้โดดเดี่ยวเดียวได้อยู่คนเดียว
โอ้แต่ผมอยู่ไม่ได้
อาจจะมาเคี้ยวมาคนเดียวเล่นมาเอ้ยเล่นอยู่คนเดียวเคี้ยวมันฝรั่ง
โห โอ้ยกดผิด โอ้ย อิตา พอไหม
ผมนอนอยู่ชั้นสองอ้าวไม้ไม้อ่ะ
พอไหมครับ ถึงไหม ถึง โอ้ โอเคครับ ไม่ต้องเสียสติครับ เดี๋ยวผมจะทำกระจกต่อครับ ผมจะทำชั้นสองก่อนครับ คุณจะนอนนะครับ
เร็วๆคุณผมรอคุณอยู่
แป๊บนึงครับ
นอนชั้นสองเหรอคุณ
ผมไม่นอนชั้นสองครับ ผมเหงาหงอยที่คุณไม่อยู่ครับ
อ้าว
แค่ผมต้องจากคุณ ผมก็เกือบร้องไห้น้ำตาเกือบทะลักออก แค่ผมจะมาทำบ้านต่อ
เร็วๆคุณ
โอเคครับ นอนก็นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบ้านต่อนะครับ ผมจะรีบทำสุดความสามารถ ให้บ้านของคุณชั้นบนได้เสร็จสิ้น ปิดหลังคาได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อีกแล้วครับ ผมชอบกดผิดครับ กดกระโดดผมชอบไปกดเป็นเอ่อดูของครับ
อืม
โอ้ โอ้ ผมว่าไม้มันจะพอไหมเนี่ย ในการปิดหลังคาครับ ไม้ไม่พอเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้
ไปกัน
อุ้ยไม้มันตก
อุ๊บดีไม่ได้สักตัว
โอ้ยเสียดาย
พี่โรมอนหัวโตสามตัวแล้ว
ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ บ้านคุณเตวาใกล้เสร็จแล้วครับ ขาดไม้อีกสองอันครับ จะไปหาเฉาะไม้แถวไหนดี โอ้ย ลงไม่ได้ คุณมีไม้ธรรมดาอยู่กับตัวไหมครับ
แต่มีแต่สีดำอะครับ
อืม ครับ
เออพี่ตะวันดูเมื่อกี้ดมตูดกัน
โอ้โห ครับ น่าเกลียดมาก
ได้ลูกหัวแล้ว
ผมหาไม้ด่วนครับ
เอาข้าวหมด
โอ้ย โอ้โอ้โอ้เดินเข้าไม่ได้ครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ได้ทำชั้นสองเสร็จแล้วนะครับปั๊บ
จบคลิปกันยังครับสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ
อย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวมาให้คุณมาดูบ้านชั้นสองคุณก่อนครับ
ครับเหมือนบ้านมีหัวสมองขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ต้องอัปเดตถึงชั้นสี่ใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงครับ เอาเตาเผาอะไรลงมาก่อนครับ เดี๋ยวผมทำให้เองครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องขยับครับ
ผมแกล้งคุณ
ไม่เล่นนะครับ ผมรีบจริงๆครับ ขอร้อง โอเคครับ
อืม
เอ้ย นี่ครับ ผมวางทุกอย่างให้คุณเพียบพร้อมนะครับ
ครับ
โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอ๊สวัสดีครับ